นายจิมมี่โอมจากค่ายดุมันดีนะครับวันนี้ก็มาร่วมงานฟล Pa พาเรสเป็นครั้งแรกในฐานะค,คู่นะครับก็รู้สึกเป็นเกียรติและก็ดีใจมากๆเลยนะครับแล้วก็ตื่นเต้นมากๆ้วยที่จะได้แบบเป็นตัวแทนนะครับของของดูมันดีข<อ>ดมันดีด้วยนะครับผมในการที่จะเผยแพร่ความหลากหลายทางเพศออกไปสู่สังคมนะครับผมเป็นตัวแทนที่จะนําเสนอสเปกตรัมของความรักนะครับว่ามันมีมากหน้าหลายตาแล้วก็มีมากหน้าหลายตาแล้วก็ไม่มีไม่มีกรอบเนาะ ใช่ครับมีมอกอบใช่แล้วคุณจิมี่สูสียังไงบ้างรครับอย่ามองช้อนผมอย่างนั้นเอ๊ะทำไมละ่ะครับ<ม>ก็จริงๆอันนี้ก็เป็นครั้งแรกเลยครับที่ว่าได้มาร่วมขบวนพาเลททจริงจริงเราเห็นมาหลายๆปีแล้วแหละอันนี้เป็นโอกาสแหละเป็นมีโอกาสได้มาร่วมงานก็ผมรู้สึกว่าคนเยอะมากเลยแล้วก็เรารู้สึกว่ามันเราเหมือนพวกเรามีจุดมุ่งหมายเดียวกันในการที่จะมาอยู่ที่งานเนี่ยครับแล้วก็ทุกคนดูแบบว่าดูพร้อมเปิดรับ ความแตกต่างแล้วก็พร้อมที่จะให้ทุกคนได้เป็นตัวเองจริงๆครับวันนี้ดูจากสภาพงานแล้ววันนี้น่าจะสนุกเหมือนกันครับครับผมเราเตรียมตัวไงไม่ได้พามาเป็นครั้งแรกของเราต้องพูดใการเตัวเตรียมตัวโอ้ยผมว่าผมเตรียมตัวง่ายมากกับงานนี้ก็คือการเป็นตัวเองครับใช่ไหมเพราะว่าเรารู้สึกว่าสุดท้ายแล้วงานนี้อยากให้ทุกคนได้เป็นตัวเองแบบว่าด้วยความสะดวกสบายของตัวเองครับแล้วก็ไม่ต้องเตรียมอะไรเยอะผมก็เลยรู้สึกว่า อยากรู้ว่างานนี้จะเชิดชูความเป็นตัวเองของแต่ละคนได้ขนาดไหนเหมือนกันหมดก็เลยเป็นตัวเองมาจริงๆครับอ,อันนี้มาเป็นตัวเองนะครับก็สำาหรับอมเตรียมตัวอมไม่ได้เตรียมตัวอะไรมาเลยครับรู้สึกว่าแค่มาเป็นตัวเองได้เผยแพร่ในสิ่งที่เป็นตัวเองแล้วก็เป็นตัวเองให้ดีที่สุดแค่ดีพอแล้วครับแต่ว่าจริงๆอันนี้เป็น,เป,นเป็นการมาลายครั้งที่2องของผมแล้วนะครับผมเมื่อสองปีที่แล้วก็มางานภัย ที่นี่เหมือนกันได้แต่ว่าตอนนั้นอ่ะมาเองแบบไม่ไม่ไม่ได้มาร่วมงานเลยแต่ว่าแต่ว่าวันเนี้ยเราได้รับเราเราเราได้รับเชิญมาก็เลยรู้สึกว่าเออเป็นเกียรติมากๆเลยครับคอนเซปต์ชุดข้องคูดหน่อยดีว่าวันนี้แต่งมาเป็นยังไงบ้างคะอ่าผมว่าคอนเซปต์ชุดเรานี่ก็ผมผมรู้สึกว่าพอพูดถึงงานพลายสำหรับตัวเองนะเรารู้สึกว่ามันมีความคัล์ฟูอ่ะมันมันมีความแบบว่าสีต้องจัดจ้านนิดนึงเพื่อแบบว่า แล้วก็มีหลากหลายสีเพื่อเพื่อโชว์ด้านผมความที่ว่าเหมือนความรักมีหลายสีมีหลายมีหลายหลายอย่างอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าสุดท้ายแล้วเราก็ไม่ต้องมาจากัดตัวเองว่าวันนี้จะแต่งสีนี้แล้วนี้วันนี้จะแต่งสีนี้เนาะเราก็เหมือนมีความคัลเลอร์ฟูลกับตัวเองนิดนึงเปิดรับความอิสระนะครับคชับผมคัลเลอร์ฟูลอะกัเลอรูสุดเลยผมตั้งแต่หัวจรดเท้าชอบมากชอบในเกงเธอมากเลยในเกมผมเหรอใช่แล้วเราชอบอะไรเป็นตัวเขาบ้างอ่าชอบ ชอบคนใส่ไม่ได้นะก็ชอบชอบทั้งตัวครับถ้าไปฝากงานวันนี้หน่อยดีกว่าครับผมก็ในฐานะพวกเราครับจิมมี่อมก็อยากจะขอฝากงาน Private คามสิค่ะโอเคสวัสดีครับเห็นกันอีกรอบนะเราพวกเราจิมมี่อมนะครับอยากจะขอฝากงาน Private ปี2025ไว้ด้วยนะครับอย่าลืมมาติดตามบรรยากาศกันนะครับ ก็เป็นคนอ๋อใช่ครับเมื่อวานก่อนกอนอันนี้ก็คือแบบเลิฟซีนแบบพอดมากเลยเหรอครับความรู้สึกเป็นยังไงบ้างเล่นติดตามพี่จิมีห้ขัดแล้วกันว่าแล้วอ๋อที่แตกโอ้โหนี่คือแบบว่าเราเจาะจง EP มาเลยได้เลยครับได้เอาทีละอีเนาะก็สุดท้ายแล้วผมว่า ผมก็รู้สึกเหมือนกันว่ามันมีความที่ค่อนข้างที่จะรุนแรงมากในบางอย่างนิดนึงนะครับในใน,ในโดยเฉพาะฉากเลิสซีนของเราก็พูดตรงๆแล้วกันนะครับก็จริงๆแล้วเรารู้สึกว่าตอนที่เราทํางานนั้นออกไปเรารู้สึกว่ามันคือการแสดงที่ที่ครั้งหนึ่งในชีวิตเราไม่รู้ว่าจะได้เจอเจอการทํางานแบบนี้อีกไหมและได้บทนี้อีกไหมใช่เรารู้สึกว่ามันเป็นครั้งหนึ่งในชีวิตที่เราคิดว่าเราน่าจะได้ทำเนาะแล้วก็ เสียงตอบรับกลับมาก็ค่อนข้างดีดีบ้างไม่ดีบ้างอันนี้เราเข้าใจทุกอย่างเลยครับครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ตามบทเลยครับเราก็ตามที่ว่าตัวละครเนี่ยเขาเขาเติบโตมายังไงมันมีแบ็กกราวของมันมีการเติบโตของตัวละครในทุกๆซีนอยู่แล้วซีนนั้นก็เป็นซีนสำคัญที่จะทําให้ตัวละครได้เติบโตไปอีกก้าวหนึ่งเหมือนกันครับครับผมสาหรับอมก็จริงๆผมชอบนะแล้วก็ดีใจด้วยที่ได้เล่นซีนนั้นเพราะว่ารู้สึกว่าคู่ของเราเนี่ยได้ นำเสนอ,อเป็นเขาเรียกว่าอะไรไลฟ์สไตล์ของความรักที่อาจจะไม่ได้แบบเป็นเป็นที่นิยมในชีวิตปกติก็คือแบบ BDSM ใช่ไหมครับซึ่งผมคิดว่าไลฟ์สไตล์แบบ BDSM เนี่ยมันเป็นอะไรที่ใหม่มากสำหรับสังคมไทยแบบใหม่มากๆเลยแบบบางคนอ,อาจจะยังไม่เคยได้ยินด้วยซ้ำบางคนอาจจะไม่เคยเห็นซึ่งผมคิดว่าจริงๆแล้วอะไลฟ์สไตล์นี่มันเป็นไลฟ์สไตล์ที่ปกติมากมก็รู้สึกดีใจครับที่ได้เป็นตัวแทนในการนำเสนอสิ่งนี้ครับผม ควารู้สึกในทีปีที่สุดที่เราเพเป็นทีปีเกา้กากา็สิ่งเปลี่นเป็นทีแปดเลยมันคือเรื่องอ๋อใช่ก็ผมว่ามันก็เป็นปกติของของของเนื้อเรื่องของซีรีส์เรื่องหนึ่งนะครับว่ามันก็มันก็จะมีหลายหลายอารมณ์นะครับผมก็สุดท้ายแล้วมันก็ไม่ได้ชื่อชูว่าอีพีนี้จะรู้สึกยังไงหรือว่าจะเป็นยังไงสุดท้ายมันก็ดําเนินตามตามสิ่งที่ตัวละคร เจอแล้วก็คุณผู้ชมได้รู้สึกอะไรกับตัวละครนั้นยี่มากกว่าครับแฟนบอกว่าแบบคุณรามินเริ่มห่วงแล้วครับมันก็มันก็น่าจะมาจาก E p 8ีนั่นแหละที่ที่เติบโตขึ้นมาความความสมพัญเราเนี่อันนี้จริงๆพรว่าเขาห่วงมาตั้งแต่ e ีแรกๆเลยนะครับผมเพิ่งมาเรียกว่าเว่าเพิ่งมาแบบว่าอะไรอะแสดงออกแล้วกันเราซึนมานิดนึงด้วยความ เรารู้สึกว่าน่าจะใช้ความรุนแรงน้อยลงมั้งจากที่เราโดนปลูกฝังมาจากพ่อนะเนาะตัวราเมนเขาก็จะ <Okay. S 2> ก็จะมีความแบบเป็นผู้เป็นคนมากขึ้นครับแล้วก็ทนุถนอมเขามากขึ้นครับในตอนที่เหลืออุมัตวันเติมมากขึ้นรือล่าโอ้โหเอันี้เราพูดได้รหรือเปล่า,า,านี่ไม่กล้าพูดเลยครับไม่อยากสปอยแต่พี่พี่อยากรู้ใช่ไหมก็อาจจะข่มขึ้นหรือว่าข่มน้อยลงก็ได้นะครับใช่ อยากให้ติดตามกันเองมากกว่าครั้งนี้สองคนก็คือออกงานพร้อมกัน่บ่อยมากใช่ครับใช่ครับแขางโอ้โหขอบคุณที่ถามครับถ้าเป็นพี่จิมมี่ก็ไปฟิตเนสทุกวันอยู่แล้วเขาแข็งแรงอยู่แล้วนะครับผมส่วนผมก็แข็งแรงคุณอุ้มผมได้เลยนะอมน้องอมอุ้มผมได้นานอยู่แข็งแรงเหมือนกันแต่เขาแขนล้าเลยแต่ว่าเสร็จปุ๊บเขาปวดเขาปวดแขนมากเลยนะครับ ก็จร ar? ิงๆอยากฝากให้น้องโอมก็คือนอนเป็นเวลาคุณด้วยพวกเราทั้งสองคนเลยนะครับก็เอาจริงๆงานก็ยังก็ก็ยังมีเวลานอนอยู่นะครับแต่ว่าเวลานอนของพวกเราเนี่ยจะไม่ค่อยเหมือนคนปกติเท่าไหร่จะอยู่ในทําโซนอื่นมากกว่าโอมเนี่ยแหละโอมชอบนอนเวลาตอนเช้านอนลงแล้วใช่มลงแล้วที่ไหนโซยุโรปโซนยุโรปอเมริกาเลยครับต่างคนต่าง อะไรนะครับเป็นห่วงแล้วกันครับเป็นห่วงเป็นห่วงครับเดี๋ยวกลัวจะทําตื่นมาทางานไม่ไหวครับเดี๋ยวหลับเกินเดี๋ยวหลับเดี๋ยวหลับครับครับก็ตอนนี้นะครับซีรีส์ข้ามฟ้าเคียงเชอร์เดอะเน็กซ์รินต์นะครับผมกําลังออนแอร์อยู่เมื่อวานก็เป็นตอนที่9นะครับผมแล้วก็มี1ิตอนด้วยกันนะครับก็ยวแตอนแล้วนะครับใช่ครับยังไงก็ฝากซีรีส์เรื่องนี้ไว้ด้วยนะครับพวกเราตั้งใจทําออกมาให้ดีที่สุด จริงๆแล้วก็ทุกทีมงานทุกคนเนี่ยต้องการที่จะเหมือนยกระดับอะไรทักอย่างขึ้นไปจากซีรีส์นี้ทุกคนตั้งตั้งใจทํางานออกมาให้ดีมากเป็นซีรีส์ที่เรารู้สึกว่ามันเรามาดูเองเราเรา,เรายังรู้สึกเลยว่ามันดีทั้งคอสตูมดีทั้งโปรดักชันการแสดงเราก็พยายามยกระดับออกมาให้ดีที่สุดครับผมก็เรียกได้ว่ายิ่งตอนดำเนินไปเรื่อยๆเนี่ย เดี๋ยวเรื่องก็ยิ่งเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็ตอนนี้เ,เรื่องเข้มข้นมากๆเลยนะครับ,รบก็ฝากไัด้วยนะครับกับซีรีส์ข้ามฟากแข่งเธอครับรบผม